ปัญหาของเรียวขาเส้นเลือดขอดผิวแตกลายผิวเปลือกส้มขาดความมั่นใจทำไงดี ในยุค New Normal ที่ทำให้หลายคนทำงานอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถต้องอยู่ที่มุมทำงานที่เดียวเป็นเวลานาน ปัญหาหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นได้คือโรคเส้นเลือดขอดที่ขาซึ่งไม่ได้ส่งผลกับจิตใจในเรื่องความสวยความงามเท่านั้น แต่ยังกระทบต่อร่างกายในส่วนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอาการปวดที่ขาหรือเท้าไปจนถึงการเกิดภาวะข้อเท้าบวมเป็นต้นเราจึงควรหาทางรักษาให้หายก่อนที่ทำให้เกิดอาการอักเสบหรือบางคนอาจเป็นมากจนถึงขั้นทำให้เส้นเลือดแตกได้ รู้จักโรคเส้นเลือดขอด เส้นเลือดขอดคือการคั่งของเลือดในเส้นเลือดโดยเกิดจากการเสื่อมประสิทธิภาพของเส้นเลือดและขั้วเปิดปิดวาล์วในเส้นเลือดส่งผลให้หลอดเลือดยืดขยายตัวโป่งพองและขดไปมาซึ่งจะเกิดขึ้นในหลอดเลือดดำที่มีหน้าที่ลำเลียงเลือดที่มีออกซิเจนต่ำกลับเข้าสู่หัวใจ โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดขึ้นบริเวณขา เพราะเป็นส่วนของร่างกายที่ได้รับแรงกดทับจากการยืนหรือนั่งเป็นเวลานานทำให้เกิดแรงดันในเส้นเลือดดำจนทำให้เกิดการคั่งของเลือดในที่สุด โรคเส้นเลือดขอดที่ขาแบ่งออกเป็น2ประเภทตามขนาดของเส้นเลือดถ้าเกิดในเส้นเลือดฝอยขนาดเล็กมากเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 5 มิลลิเมตรเราจะเรียกว่า spider vein เพราะมีลักษณะเป็นแพแบบเส้นใยแมงมุมมีสีม่วงหรือสีแดงส่วนอีกประเภทจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ระหว่าง 1-3 มิลลิเมตรเรียกว่าเส้นเลือดโป่งหรือ varicose vein เกิดเส้นเลือดพองและขดเป็นหยักเพราะผนังเส้นเลือดบางมักมีสีเขียวผสมม่วง ปัจจัยในการเกิดโรคเส้นเลือดขอดที่ขา อายุเพราะอายุมากขึ้นขั้วเปิดปิดในเส้นเลือดเสื่อมสภาพ ความยืดหยุ่นของลดลงทำให้โอกาสเกิดโรคยิ่งสูงขึ้น เพศหญิงมีโอกาสเกิดโรคนี้สูงกว่าเพศชาย เพราะฮอร์โมนเพศหญิงส่งผลให้ความยืดหยุ่นของเส้นเลือดดำลดลง หญิงตั้งครรภ์มีปริมาณเลือดที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้หลอดเลือดตึงซึ่งนำไปสู่การคั่งของเลือดในเส้นเลือดได้ น้ำหนักผู้ที่มีน้ำหนักมากเกินไปจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี เพราะมีแรงกดทับจากน้ำหนักตัวทำให้มีโอกาสเป็นเส้นเลือดขอดที่ขามากกว่าคนทั่วไป พันธุกรรมหากมีคนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคนี้ ก็มีโอกาสเกิดมากขึ้น อาชีพที่ต้องยืนนานๆหรือนั่งนานๆทั้งวันทำให้ร่างกายส่วนล่างรับน้ำหนักร่างกายเป็นเวลานาน เช่นช่างตัดผมพ่อครัวแม่ครัวพนักงานออฟฟิศเป็นต้น ขาดการออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อขาที่เป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยพยุงหลอดเลือดดำที่ขาเสื่อมประสิทธิภาพ ส่งผลให้การไหลเวียนเลือดที่ขาไม่ดีเท่าที่ควร วิธีการรักษาโรคเส้นเลือดขอดที่ขา การรักษาเส้นเลือดขอดแบบไม่ต้องผ่าตัด Conservative Treatment เหมาะกับคนที่มีอาการไม่มากแค่ใส่ถุงน่องทางการแพทย์ระหว่างวันและยกเท้าให้สูงขึ้นเวลานอน การฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำที่ขอด Sclerotherapy คือการฉีดยาที่ทำลายผนังหลอดเลือดจนผนังหลอดเลือดติดกันและทำให้เส้นเลือดตีบตันไปในที่สุด การผ่าตัดเอาเส้นเลือดขอดออก Varicose Vein Stripping เป็นการผ่าตัดที่แพทย์จะนำตัดช่วงเส้นเลือดที่ขอดออกไปทั้งช่วง เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดกลับมาข้างในบริเวณนั้นอีกครั้ง การรักษาเส้นเลือดขอดด้วยเลเซอร์ เป็นการยิงเลเซอร์เข้าไปสลายผนังเส้นเลือดให้หายไป เป็นวิธีการที่นิยมมากในปัจจุบันเพราะไม่ทำให้เกิดแผลและรอยแผลเป็น การรักษาเส้นเลือดขอดโดยใช้คลื่นความถี่วิทยุ Radio Frequency Ablation RFA เป็นการใช้ความร้อนทำลายเส้นใยที่เป็นโครงสร้างสำคัญของผนังเส้นเลือดดำ ซึ่งก็คือคอลลาเจนเส้นเลือดจะค่อยๆยุบตัวลงจนฝ่อไปในที่สุด การรับประทานยาบรรเทาอาการเส้นเลือดขอด ใช้ในกรณีที่เกิดขึ้นกับเส้นเลือดขนาดเล็ก โดยตัวยาจะช่วยยั้งอาการอักเสบของหลอดเลือด ทำให้ลิ้นในหลอดเสือดอกลับมาทำงานได้ตามปกติ การใช้สมุนไพรในการรักษาซึ่งสมุนไพรเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือด และทำให้ผนังหลอดเลือดมีความแข็งแรงและยืดหยุ่น โดยการรักษาเส้นเลือดขอดในแต่ละวิธีมีความเหมาะสมแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละคน ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดและปัจจัยต่างๆ ซึ่งผู้ป่วยต้องเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยศาสตร์หลอดเลือด แผนกศัลยกรรมเพื่อรับการรักษาให้หายจากโรคอย่างถูกวิธี